โอเคครับ สวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้นะครับผมจะมา test ไทมเมอร์ นะครับที่ลูกค้าสั่งพร้อมเครื่องเพาะถั่วงอกนะครับ ระบบน้ำวนแบบรดน้ำอัตโนมัตินะครับ ก็เดี๋ยวตอนวันนี้ตอนนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะ test ตัว ไทมเมอร์ ก่อนนะครับ ก็จะมีสายนะครับที่ต่อเข้ากับปลั๊กไฟบ้านนะครับ อีกสายหนึ่งคือ ต่อเข้ากับตัวปั๊มนะครับ แต่อันนี้ผม test เป็นพัดลมนะครับ ตัวนี้นะครับ โอเค อันนี้เป็นปลั๊กตัวเมียนะครับ อันนี้เป็นปลั๊กตัวผู้ นะครับ อันนี้ผมตั้งเวลาไว้เรียบร้อยนะครับ อ่าเริ่มต้นที่หกโมงนะครับ ปิดหกโมงห้านาทีนะครับ เวลาต่อไปก็คือเปิดแปดโมงนะครับ ปิด ที่แปดโมงห้านาที ทุกๆสองชั่วโมงนะครับอ่าครั้งละห้านาที นะครับ อ่าผมตั้งไว้แล้ว แต่ตอนนี้มันบ่ายสองสามสิบสามนะครับ จะใช้เวลานานหน่อยกว่าจะเครื่องจะเป็นออโต้นะครับ ผมเลยทำการ กดเป็นอ่ะตัวนี้นะครับ สัญลักษณ์ตัวนี้นะครับ ให้เป็น เป็นรูปไฟ on ตัวนี้นะครับอ่า นะครับ อ่าตัวนี้พัดลมติดแล้วนะครับ นะครับ แบบนี้ประมาณนี้นะครับ ก็คือถ้าเราไปต่อกับตัวปั๊มนะครับ ตัวปั๊มก็จะทำงานแบบอัตโนมัตินะครับ ถ้าเรา ตั้งตัวโปรแกรมไปอยู่ที่ออโต้แบบนี้นะครับ อ่า เขาก็จะลดทุกๆสองชั่วโมงนะครับ ครั้งละห้านาที นะครับ แต่แบบที่ที่กดตัวนี้จะเป็นแบบแมนนวลนะครับ อ่าพอเราปิดนะครับ พัดลมก็จะดับ อ่าอันนี้คือขั้นกขั้นตอนการทำงานของอ่าระบบตัว ไทมเมอร์ นะครับ ตัวนี้นะครับ โอเค ถ้าลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจนำไปใช้นะครับสำหรับการตั้งเวลารด น้ำถั่วงอกนะครับ ให้เป็นแบบอัตโนมัตินะครับ สามารถสั่งได้ที่ เพจหรือว่าโทรติดต่อนะครับ หรือว่าแอดไลน์นะครับ เดี๋ยวผมจะฝากเบอร์ไว้ที่ท้ายคลิปหรือว่า ตัว ตัวที่ชื่อคลิปนะครับ โอเค ขอบคุณมากนะครับ